ลินครูมาเยี่ยมบ้านจ้าลิลิน ขออนุญาตเยี่ยมบ้านนะจ๊ะ
สวยแล้ว ไม่คุณเรียกแล้วอะ ไปดีกว่า เธออยู่บ้านหลังนี้หรอ
อ๋อเราแค่แบบย้ายมาอยู่กับยายแป๊บนึงอ่ะพอดีน้ำที่บ้านเราไม่ไหลอ่ะ
เอ้ยพี่ลินจดหมายอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เปิดดูก่อนนะ เฮ้ยจดหมายครูจะมาเยี่ยมบ้านนี่ อุ้ยส่งมาตั้งแต่3 วันที่แล้วแล้วครูจะมาเยี่ยมบ้านวันนี้แล้ว
พี่ลินเอายังไงดีอ่ะเดี๋ยวแม่เข้าไปเก็บบ้านให้ไหม
ไม่ต้องไม่แค่บอกครูพี่ว่าพี่ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะพี่บอกพี่อยู่บ้านหลังอื่นไม่ใช่ที่นี่นะไม่ครูพี่เดินมาตรงนู้นแล้วอ่ะบอกครูพี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปก่อน
โอเคพี่
เอ๊ะเขาบอกว่าซอยบ้านนี้ไหนล่ะบ้านลินเนี่ย
ใช่แล้วค่ะคุณครู
ครูวันนั้นครูฝากคนเอาจดหมายมาใส่ทำไมไม่เอาเบอร์เขามาด้วยล่ะ
เออก็คุณครูลืมนะสิไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูสองคนอ่ะคุณครูนี่นะ พาไปเยี่ยมบ้านเสร็จเรียบร้อยละมาช่วยกันหาบ้านลินกันเถอะ
ครูขาน่าจะบ้านหลังใหญ่นะคะไม่น่าอยู่ซอยนี้เลย
ใช่ค่ะ
ก็นั่นสิลินบอกว่ามีบ้านสองชั้น คุณครูมาเนี่ยยังไม่เห็นเลยว่ามีบ้านสองชั้นเนี่ย
แต่ว่าบ้านลีน่ะที่ให้มาที่เขียนมามันก็อยู่แถวนี้นะคะครู
ใช่แล้วค่ะคุณครู
นี่ไงมีน้องอยู่ตรงนู้นน่ะไปถามน้องผู้ชายคนนั้นกันเถอะ
โอเคใช่ครู
ไป
อ๋อครูมาถามเร็วๆอ๋อ
คุณครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
น้องพอดีว่าพี่กับครูอ่ะหาบ้านเพื่อนพี่อยู่พอจะเห็นไหมคนที่ชื่อลินน่ะ
ลิลินน่ะจ้ะที่ตัวสูงๆหน่อย
ใช่ใช่ เนี่ยบ้านเขาบอกว่าอยู่แถวเนี้ยจ้ะแต่พี่หาไม่เจอเลย
ผมไม่รู้จักนะครับ
ร้อนร้อน
ไม่รู้จักเหรอ
โอ้ครูคะนั่นมันรถจักรยานที่ลินเคยขี่ไปโรงเรียนนี่คะ
ไหนอ่ะ
นู่นน่ะคันสีแดงอ่ะ
เออ ใช่จริงๆด้วยนั่นมันรถลินไม่ใช่เหรอลินอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวไปถามคุณตาดีกว่าไป
คุณตาพอจะเห็นลินไหมคะ
ลินอยู่ข้างในไหนบอกว่าลินไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ใช่
โกหกครูอีกไปไปเยี่ยมบ้านกันจ้า ขออนุญาตเยี่ยมบ้านนะจ๊ะ
สวยแล้ว
อุ้ยคุณครูเข้ามาในบ้านแล้วทำไงดีเนี่ย
ลิลินครูมาเยี่ยมบ้านจ้าลิลิน
เฮ้ยคุณเรียกแล้วอ่ะ
ไปดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพอดีคุณครูมาเยี่ยมบ้านนะจ๊ะอันนี้ใช่บ้านลิลินไหมจ๊ะคุณยาย
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่เหรอจ๊ะแล้วตอนนี้ลิลินอยู่ไหนอะจ๊ะ
อ๋ออยู่ในครัวนะคะ
เฮ้ยยายไปบอกเขาทำไมว่าหนูอยู่ตรงนี้เนี่ย
คุณครูตามสบายนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะคุณยายเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตไปเช็ครายละเอียดเรื่องบ้านก่อนนะคะ
จ้า ค่ะ
ไปไม่ไปช่วยครูเร็ว ไป
โอ๊ยทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวครูจะเข้ามาแล้วว่ะ
อ้าวลินสวัสดี
โอ้สวัสดี
เออเธออยู่บ้านหลังนี้เหรอ
อ๋อเราแค่แบบย้ายมาอยู่กับยายแป๊บนึงอ่ะพอดีน้ำที่บ้านเราไม่ไหลอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเนี่ยเดี๋ยวครูก็มาแล้วน่ะครูขามานี่เลยค่ะมาก่อนเลย
สวัสดีจาริน
สวัสดีค่ะ
อันนี้บ้านอยู่เหรอจ๊ะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะนี่บ้านยายหนูมาพักแค่วันสองวันค่ะครู บ้านหนูน้ำไม่ไหลอะค่ะหนูก็เลยมาขออยู่บ้านยายต่อ
อ๋อน้ำไม่ไหลเดี๋ยวคุณครูขอเก็บรวบรวมข้อมูลรายละเอียดนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะออกไปละแล้วก็อย่าลืมไปเรียนละจ๊ะบ่าย
ค่ะ ค่ะ
3 โมง
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
ค่ะค่ะไปเด็กๆไปเร็วๆ
เกือบไม่รอดแล้วเรา สาธุอย่าให้ใหม่จำรู้เด็ดขาดเลยนะว่าเราอยู่บ้านหลังเนี้ยไม่งั้นมันล้อเราแน่ไม่น่าพูดอวดใหม่ไว้เยอะเลย ไม่เซ็งจริงๆ